สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับเปรียบเทียบนะครับสำหรับเจ้าตัว Realme Band นะครับสมาร์ทโฟนน้องใหม่ นะครับเป็นสมาร์ทวอทช์น้องใหม่ ของค่ายเลยนะครับเป็นตัวแรกเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกับเจ้าตัว Honor Band ห้า นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาลงมาค่อนข้างที่จะแอบใกล้เคียงกันนิดนึงนะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเจ้าตัว Honor Band ว่าดีกว่าเจ้าตัว Realme ยังไงบ้าง วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเหตุผล ห้า ข้อนะครับที่ผมเลือกเจ้าตัว Realme Band มากกว่าเจ้าตัว Honor Band ห้า นะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังจะเลือก Fitness Tracker เข้ามาใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของโรคระบาดเนี่ยมันก็เริ่มจะซาลง ทุกคนก็คงอยากจะออกกำลังกายกันมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นคือถ้าเกิดว่ามีเจ้าตัว Fitness Tracker พวกนี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะทำให้กระตุ้นต่อมอยากออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ ไม่พูดไม่ได้นะครับสำคัญที่สุดแล้วนะครับ ก็คือระบบชาร์จนะครับ เจ้าตัว Honor Band ห้า เนี่ยตัวชาร์จของมันเนี่ยแม้ว่าจะทำได้ดีนะครับ คือมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเขาเรียกว่า cradle นะครับ เราก็เสียบเข้าไปติดเข้าไปที่ตรงข้างหลังนะครับของเจ้าตัว Fitness Tracker นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการชาร์จได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าสะดวกสะดวกพอพอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงตัวชาร์จของมันเนี่ยก็ใช้พอร์ต micro ยู เอส บี นะครับในการชาร์จ ก็ไม่ได้ลำบากมากมายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขากำลังส่งเสริมเจ้าตัว ยู เอส บี Type C นะครับ จริงๆก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเจ้าตัว Cradle ตัวนี้หายไปเนี่ยนะครับ คือจบเลยนะครับทุกคน คือเราจะต้องมานั่งหาซื้อเจ้าตัวนี้ใหม่นะครับ ก็คือชาร์จไม่ได้ก็คือตัว Fitness Tracker ก็คือจะใช้งานไม่ได้เลย แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัว Realme Band เนี่ย Realme Band เนี่ยสะดวกมากเพราะว่าเขาจะไม่มี คือเราไม่ต้องมานั่งใช้เจ้าตัว สายชาร์จ หรือว่า อุปกรณ์ชาร์จต่างๆเลยนะครับ คือในตัวของมันเองเนี่ย ก็จะมีพอร์ตชาร์จมาให้เลยนะครับ ทุกคนเห็นตรงตัวคำว่า ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู วิธีการแกะเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ พอแกะมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเอาไปเสียบกับพวกอะแดปเตอร์นะครับ พวก wall charge ต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ชาร์จได้ แล้วก็ชาร์จเร็วด้วยนะครับ แป๊บเดียวเต็มนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ ถือว่าเป็นเกือบเป็นเหตุผลหลักเลยนะครับ ที่ Realme Band เนี่ย ชนะเจ้าตัว Honor Band ห้า นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ชาร์จ ส่วนข้อสองเนี่ยนะครับที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยคือผมเองเนี่ยเป็นคนบ้าเรื่องความแบตอึด มาตั้งแต่เล่นมือถือแล้วนะครับ แล้วพอมาถึงเจ้าตัว พวก smart band เนี่ยก็ เน้นเหมือนกันต้องแบตอึดนะครับ ไม่อึดไม่เอานะครับ ส่วนเจ้าตัว Honor Band ห้า เนี่ยที่ผมใช้มานะครับจากประสบการณ์การใช้มา คือวันหนึ่งเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยแบตลดไปเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือผมเปิดใช้งานเนี่ยเปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างนะครับ แต่ ผมปิด ที่ผมปิดเนี่ยผมปิดเจ้าตัว heart rate นะครับ เพราะว่า ถ้ายิ่งเปิดเจ้าตัว heart rate เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้แบตเนี่ยมันหมดเร็วขึ้น แต่ในทางกลับกันเนี่ย เจ้าตัว Realme Band เนี่ยนะครับผมเปิด heart rate เนี่ยไว้ตั้งไว้ ห้า นาทีนะครับ ให้มันวัดทุกๆ ห้า นาที แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ วันหนึ่งเนี่ยลดไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนเหมือนกันทั้งหมด ก็คือโดยสรุปเนี่ยนะครับ คือเจ้าตัว Realme Band เนี่ย ทำได้ดีกว่า Honor Band ห้า เนี่ยค่อนข้างเยอะในเรื่องของแบตเตอรี่ นะครับ ทั้งที่เจ้าตัว Honor Band ห้า เนี่ยตัวจอเนี่ยเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเป็นตัวปกติเนี่ยจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยมันจะช่วย save แบตเตอรี่ได้เยอะพอสมควร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังเป็นจอ ที เอฟ ที อยู่นะครับ จริงๆแล้วควรจะเป็น Honor ที่ชนะ แต่ว่าจริงๆ แต่ใน real world usage นะครับ จากการใช้งานจริงของผมเนี่ย Real Realme Band เนี่ยชนะนะครับ อยู่ได้ประมาณ สิบ วันนะครับ เก้า วัน สิบ วันทีเดียว แต่ตัวนี้เนี่ยก็ประมาณ หกเจ็ด วัน ก็ต้องคอยชาร์จแล้วนะครับ เราพูดถึงกันในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับใน สอง ข้อแรกนะครับ ส่วน ข้อที่สามเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นการเกิดจากการใช้งานจริงของผมเองนะครับ ก็คือ Touch มันลั่นนะครับ คือผมสังเกตหลายทีละ สังเกตว่าเจ้าตัว พวก smart band ที่เราเนี่ยสามารถ touch ตัวหน้าจอมันได้เนี่ยนะครับ แล้วเวลาผมนอนเนี่ย คือมือ ซุกไว้ในในหมอนนะครับพอซุกไว้ในหมอนเนี่ยบางทีเวลาที่หน้าจอเนี่ยเวลามันเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วมันจะชอบลั่น นะครับ แล้วพอลั่นปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็ไป เหมือนเปิดโหมดออกกำลังกายบ้าง นู่นนี่นู่นนี่บ้างนะครับ แล้วก็มันทำให้ตัว smart band สั่น พอสั่นปุ๊บเนี่ย มันก็ตื่นมากลางดึกสิใช่ไหมเราก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยชอบเลยสำหรับ smart band ที่มีการ touch ลั่นแบบบ่อยๆนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็คงจะมีตัวที่มันไม่เป็นบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนเจ้าตัว Realme Band เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกคือข้อเสียข้อดีข้อมันกลายเป็นบางทีข้อเสียกลายเป็นข้อดีนะครับ ก็คือตรงนี้นี่เราจะไม่สามารถ touch มันได้เลย นะครับ พอเรา touch มันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่ผมนอนเนี่ยมันไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง touch ลั่นหรือว่าระบบสั่นหรือว่าระบบเปิดทำการเองเนี่ย ไม่มีประสบการณ์นั้นเลยนะครับ นอนสบายสบายใจมากนะครับ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็ยังเป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนมาสังเกตดูที่เจ้าตัวถ้าเกิดว่าเราจะออกกำลังกายนะครับ เราไปที่ workout ใช่ไหมครับ แล้วก็ดูว่าสิ่งที่มีให้เลือกนี่มีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ลองดูนะครับว่าว่าเขามีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ แต่สิ่งที่ เหมือนเหมือนโหมดออกกำลังกายในตัวของ Honor Band ห้า เนี่ยมันไม่ค่อยจะโดนใจของผมสักเท่าไหร่นะครับ คือดูโหมดต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมาดูโหมดของ Realme Band เนี่ย Realme Band เนี่ยโหมดเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ specific นะครับ แล้วก็เจาะจงไปที่กีฬาต่างๆเลยนะครับ แล้วก็เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ แต่ในนี้เนี่ย Realme Band ก็มีจุดเสียนิดนึงตรงที่เราสามารถใส่เจ้าตัวการออกกำลังกายเนี่ย มันมีให้เราเลือกประมาณ เก้า แบบนะครับ แต่เราใส่ได้แค่ สาม แบบ ต่อครั้งนะครับ ใส่เข้ามาในนาฬิกาเนี่ย ที่ผมใส่มาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น มีการวิ่งนะครับ อันนี้ปกติ แล้วก็มีการ walk นะครับ แล้วก็มี fitness นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาดูในตัวของแอปพลิเคชันของมันเนี่ย คือการ กีฬาเนี่ยมันมีแบบที่ผมชอบ เยอะกว่า อย่างโยคะอย่างเงี้ยนะครับ คือโยคะเนี่ยในตัวของ Honor Band เนี่ยมันไม่มีนะครับ ผมเลยคิดว่า Realme Band เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่ากีฬาเนี่ยแม้ว่าจะไม่เยอะแต่ว่ามันตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานก็คือผมนั่นเองนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นการใช้งานไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเกี่ยวกับเจ้าตัว band นะครับ มันจะเกี่ยวกับเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาจากพวก Google Play Store นะครับ คือหน้าตาของ แอปพลิเคชันที่เราใช้ในการเชื่อมต่อของเจ้าตัวสมาร์ทโฟนทั้งสองอันเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผม ชอบ Realme Band มากกว่านะครับ หน้าตาของมันเนี่ย ดู ดูดีดูสะอาดอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คืออันแรกเนี่ยจะเป็นของ Honor Band ไฟว์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หน้าตาของมันก็จะเป็นเหมือนโทนขาวโทนส้มนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า วันนี้เดินไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็โอเคนะครับ มันก็ดู ดูใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบ เจ้าตัว Realme Band มากกว่า คือเจ้า Realme Band เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นะครับ คือผมว่ามันดูสะอาด นะ แล้วก็ดูแบบ น่าใช้อ่ะนะครับ คือหน้าตามันจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Fitbit ที่ผมก็เคยใช้มาสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ เหมือนเหมือนมันดูสะอาดมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นแค่เหมือนความเห็นส่วนบุคคล ความชอบส่วนบุคคลมากกว่า แล้วก็มี heart rate นะครับที่ผมตั้งไว้เนี่ยห้านาทีแล้วก็จับทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ทำได้ออกมาดูดีอะนะครับ ชอบ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ห้า ข้อนะครับที่ผมคิดว่าเจ้าตัว Realme Band นะครับทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Honor Band ห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะมี Battle กันอีกนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไหนเนี่ยก็คอยติดตามนะครับ วันนี้sansern sansern นะครับ ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพ แล้วก็สวัสดีครับ Peace.